สวัสดีครับแสนวฤทธิ์เป็นพระราม2ครับ
วันนี้เราเจอกับใคร
เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ
เคยเจอไหม
ยังเลย
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
125 ปอนด์ครับ
เป็นไงเมื่อกี้
มาพอดีครับ
พอดีก็ซ้อมอยู่ที่
ก็ซ้อมประสบโชคครับ
กี่วันได้รอบนี้
ก็เป็นเดือนครับรอบนี้เป็นเดือน
สมมติช่วงนี้มีกี่คนในค่ายตัวนี้เป็น10ไหม
คนใหญ่ใช่ครับเยอะครับ
คู่ปั้มคู่ซองไอ้ยงโยงก็อยู่ที่นั่นมั้ง
ใช่ครับ
ยาวๆนะ
ครับ
เราเป็นมวยประเภท
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือเห็นไหมล่ะเขาสไตล์ยังไงคู่ชก
ก็ฝีมือเหมือนกันครับกับครบเครื่องครับ
แต่ก็หมัดคมนะ
ใช่ครับ
เราก็เห็นหมดแล้วนะ
ครับ
เราชกมวยมาตอนนี้สักเท่าไหร่ได้
ก็100 บวกแล้วครับ
100 บวกนะ3ไฟต์หลังของเราผลงานเราเป็นไงมั่ง
มีแพ้ชนะแล้วก็มาแพ้ครับ
ล่าสุดชก100เลย
124ครับ
วันนี้ก็100
วันนี้125ครับ
น้ำหนักเราปล่อยๆคุมกิโลได้
161 โล 3 โล 4 โลครับ
นิดหน่อย
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
จากบุรีรัมย์ครับ
อ่ะบอกทางว่านเชียร์หน่อยวันนี้ครับ
แสนวฤทธิ์เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับผมอ่ะ ชื่ออะไรครับผม
เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ
วันนี้เราเจอกับ
แสนวฤทธิ์ครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอวันนี้ร้อยเท่าไหร่
125ครับ
ประชาลดไปเท่าไหร่
ลดไปจุดสองครับ
ซ้อมอยู่กับ
ซ้อมอยู่กับเกียรติเพชรครับ
กี่วันนะรอบนี้
ก็3 อาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ก็ฝีมือเครื่อง
ชกมารวมๆน้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
ก็100 กว่าครั้งครับ ก็63ครับ
3ไฟหลังชนะหมดไหม
ก็ชนะหมดครับ
ล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
125
วันนี้ก็
125
คุมกิโลได้
ก็4-5 กิโลครับ
อ่ะคนจากจังหวัด
ผมจากจังหวัดสตูลครับ
บอกทางบ้านเชียร์ในวันนี้
ก็ฝากช่วยติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์นี้จะเก็บชัยได้ไฟต์ครับผม
ขอจุดนี้ครับผมไป